เครียดได้ยังไงมันเกี่ยวกับอากาศที่เราหายใจเข้าไป PM 2.5 ครับ
อ๋อ
ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืม
ปรากฏว่าสูงสุดอยู่ที่อันดับ 2 ของโลกโอ้โหจะไม่ให้เครียดได้ยังไงครับ
ป๊าดมันน่าจะดีนะอันดับ 1อันดับ2น่าจะดีนะแต่เรื่องนี้
อันดับ 2 ของโลกครับ
โอ้โห
PM 2.5 สูงเกินกว่ามาตรฐาน
อืม
นะฮะ โอ้ยอยู่ที่แถวแถว บริเวณโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เลยครับเขาไปวัดเมื่อเช้า 63 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐานก็คือไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนบริเวณเทศบาลตำบลฝางอำเภอฝาง อยู่ที่ 113 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อบต.แม่สอยอำเภอจอมทองครับ 175 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงเกินค่ามาตรฐานไปถึง 3 เท่าครับ
อืม
ในระดับนี้มีผลต่อสุขภาพนะฮะท่านผู้ชมครับ คุณหมอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยเตือนครับว่า ถ้าสภาพการเป็นแบบนี้กลุ่มเสี่ยงคือใครครับเด็กเล็ก
ดูสิ
เด็กเล็กนะฮะ
ยังกับหมอก
ผู้ป่วยโรคหัวใจ
อืม
สตรีมีครรภ์
ค่ะ
ผู้สูงอายุ ทำยังไงครับงดออกจากบ้านหรือตัวอาคารเลยนะฮะ
อืม
ถ้าจะออกมีความจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยแต่ตอนนี้เราสวมอยู่แล้วล่ะ
ต้องสวมแบบ N95 ป่ะคะ
เราสวมโควิด -19 เราสวนการโควิด
อ๋อ
-19 ไง
แต่หน้ากากทั่วไปกันฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้นะคะใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคทางเดินหายใจ
โอ้ลำบาก
ต้องเป็น N95 นะคะ
ใช่ต้องมีของเขา
ใช่
ต้องมีของเขาอีกชนิดเลย
ค่ะ
แต่ที่สุดแล้วก็คือ
อืม
ไม่ออกจากบ้านแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ หลายจังหวัดเกินค่ามาตรฐานเยอะนะฮะ
ค่ะ
ที่ผู้สื่อข่าวเราสำรวจมาเนี่ยนะครับก็อย่างเช่น ที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
นะครับก็มีผลโอ้โหผมนับไม่ถ้วนเลย
เออ
กรุงเทพมหานครอย่างนี้
โอ้โหไม่น่าล่ะดิฉันมีอาการแพ้เลยอืม
นะครับเพชรบูรณ์ พิจิตรใช่ไหมกรุงเทพมหานครคุณมีอาการเลยใช่ไหมเมื่อเช้า
มีอาการหายใจไม่ได้ค่ะ
นั่นแหละครับ
หายใจไม่สะดวกค่ะเหมือนกับมีอะไรติดอยู่ในพันอยู่ในคอในโพรงจมูกอะค่ะ
ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่าจะดีขึ้นในช่วงวันที่ 14 ถึง 20 เมษายน
14อ้าวก็วันพรุ่งนี้
สภาพอากาศจะเปิดคือช่วงนี้อากาศมันปิดไง
อ๋อ อ๋อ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 
คุณสังเกตว่าลมไม่สั่นไม่ไหวเลย
ใช่ใช่
นะครับ
อ๋อเป็นสภาพอากาศปิดเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดี